เซ็ตคู่ดูแลสุขภาพฟังก์ชันจัดเต็ม Fender แนะนำเซตนี้เลยค่ะ จากแบรนด์ Lunio Ergo ทั้งเก้าอี้และโต๊ะ จบครบสบาย เก้าอี้เพื่อสุขภาพ Lunio Ergo รุ่น Starlight เก้าอี้สุขภาพผสานเทคโนโลยีความสบาย ตอบโจทย์คนตัวเล็ก ราคาเบา ฟังก์ชันแน่น Intelligent Balance Mechanism กลไกที่ฉลาดมากที่ออกแบบมาให้พิงหลังได้อัตโนมัติ จากการคำนวณน้ำหนักตัวของแต่ละคน จนได้แรงต้านที่พอดี เอนนุ่ม smooth ไม่หงายหลัง ไว้ผ่อนคลายและเติมพลังได้ดีเลย Curve 2D Headrest พนักพิงรูปทรงโค้งเข้าล็อกรองรับศีรษะ คอและท้ายทอยพอดี ลดอาการปวดคอบ่าไหล่ได้ 3D Armrest พนักพิงแขนปรับได้ 3 ทิศทาง ปรับสูงต่ำ ดันหน้าดันหลัง บิดซ้ายบิดขวา วางแขนท่าไหนก็รองรับได้หมดทุกมุม พอนั่งทำงานหน้าคอม ก็จะช่วยให้อยู่ในระนาบพอดีกับโต๊ะ เราจะได้ไม่เกร็งไหล่อีกต่อไปแล้ว Two Synchronize System คือเมื่อเราเอนพนักพิงหลังเพื่อผ่อนคลาย ส่วนของเบาะเขาก็จะขยับตามเล็กน้อย เพื่อให้ตัวเราเนี่ย smooth ไปพร้อมกับการล็อกเอนได้ถึง 2 ระดับ Height Adjustable ปรับความสูงต่ำของเก้าอี้ 45-55 เซนติเมตรระยะจากพื้นถึงเบาะได้อย่างเหมาะสม ขาไม่ลอยลดการเกร็งขา Ergo Wave Back Support ที่ดันหลังรูปทรงคลื่น ปรับเลื่อนขึ้นลงได้ ช่วยรองรับช่วงเว้าของส่วนหลัง ระบายอากาศได้ดีหลังไม่อับชื้น เก้าอี้ Lunio Ergo รับน้ำหนักได้สูงสุด 136 กิโลกรัม ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือออฟฟิศเหมาะกับทุกพื้นที่ทุกสไตล์ วางมุมไหนก็ดูดีเข้าได้หมด โต๊ะปรับระดับไฟฟ้า Lunio Ergo รุ่น Space II โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าเพื่อสุขภาพมอเตอร์เดี่ยวรุ่นประหยัด Single Motor ไฟฟ้าเดี่ยวทำงานเงียบประหยัดพลังงาน ปรับระดับได้อย่างราบรื่นไม่สั่นสะเทือน ปรับความสูงให้เข้ากับตัวตอนนั่งหรือปรับความสูงตอนยืน ให้ยืนทำงานได้พอดี Touch Digital Controller ระบบสัมผัสใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลตัวเลขความสูง ช่วยให้ปรับระดับได้อย่างแม่นยำ บันทึกความสูงได้ 3 ระดับ สะดวกสบายไม่ต้องปรับตั้งค่าใหม่ทุกครั้ง สามารถตั้งเตือน Time Reminder ทุก 30 นาทีหรือ 2 ชั่วโมง ช่วยไม่ให้เผลอนั่งนานเกินไป เตือนให้เปลี่ยนจากนั่งเป็นยืน ลดความเสี่ยงเป็นออฟฟิศซินโดรม ระบบป้องกันการชน หยุดอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ปลอดภัยมั่นใจ โครงสร้างแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 80 กิโลกรัม ส่วนตัวเฟนเดอร์อยากแนะนำให้ซื้อพร้อมกับล้อเสริมติดขาโต๊ะ Space 2 Coaster ไปทีเดียวเลยค่ะ คราวนี้จะเคลื่อนย้ายโต๊ะไปที่ไหนก็สะดวกเพราะล้อหมุนได้ 360 องศา ลื่นเงียบไม่ทิ้งรอย แถมยังมีระบบล็อกไว้ในตัว ใช้งานง่ายเหมือนเหยียบเบรกเลยค่ะ จัดมาใช้แล้วทั้งเซตบอกเลยว่า perfect มาก นั่งสบายยืนได้ เดี๋ยว productivity ก็ตามมา พิกัดใน Facebook Lunio Ergo เลย เขามีโปรโมชั่นราคาพิเศษ และบริการส่งฟรี ประกอบฟรี แถมมีผ่อน 0% อีกด้วย ทั้งฟังก์ชัน ทั้งดีไซน์ ครบในราคาสบายกระเป๋า Lunio Ergo คือ Workstation ที่คุณตามหา